ทานะปาร
ครั้งหนึ่งของชีวิตที่บวชเณรแล้วถือวัดปฏิบัติอย่างพระป่าเดินตามรอยธรรมกรรมฐานรับ
มีสัมปัน โน ทานะอุปปา รมีสัมปัน
60 รูปเท่านั้นโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่ 1/2558
โน ทานะ ปร มัตถปารมีสัมปันโน
เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีวันที่ 16 ถึง
มุทิตา
30 เมษายน 2558 ณ สำนักปฏิบัติธรรม ป่าโมกธรรมาราม ตำบลหนองสัง อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ร่วมสมัครบวชเณรและเป็นเจ้าภาพผ้าไตร บาทบริขารธุดงค์และเจ้าภาพภัตตาหารเช้า เพลน้ำปานะที่สำนักปฏิบัติธรรมป่าโมกธรรมารามได้ทุกวัน โทร 0878124190
เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา